สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด มาเริ่มฟังเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ภายใต้การคุมทีมของ อาร์เนอร์สล็อต เกมนัดแรกบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่ 0-2 อยู่อันดับที่ 6 ของลีก สถิติ 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 ทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ด ภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ 2-1 อยู่อันดับที่ 8 ของลีก สถิติ 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 การจัดทัพวันนี้ลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งดิโอโกโชตา เติมเกมรุกด้วยหลุยส์ดิอาซ โดมินิกโซบอสไล โมฮัมเหม็ดซาลา คุมเกมแดนกลางวางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คู่กับ ไรอันกราเฟนแบก คู่เซนเตอร์ส่งเวอร์จิลฟานไดร่วมกับจาเรลคอนซา แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สัน แบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์ ทางด้านทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ 4-3-3 สามประสานแนวรุกวางไบรอัน เอมเบอร์โม โยอันวิซ่า เควินเชส แดนกลางวาง มาติอัน เยนเซน วิตาลี ยาเนล คริสเตียน นอร์การ์ด คู่เซนเตอร์ส่ง เนธาน คอนลิน คู่กับ อีธาน พินน็อก แบ็กซ้าย คริสโตเฟอร์ อาเยอร์ แบ็กขวา แมชโรเลฟ ผู้รักษาประตูก็จะเป็น มาร์ค ฟิกเคน คู่นี้ก่อนเกมเขาให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่พอสมควรครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน ลิเวอร์พูลบุกชนะ 1-4 ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน ลิเวอร์พูลชนะ 4 เบรนท์ฟอร์ดชนะ 1 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า ลิเวอร์พูล ความพร้อมนักเตะเกมนี้สมบูรณ์ทุกตำแหน่ง ยิ่งได้เล่นในบ้าน เน้นเต็มที่แน่นอน ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ด ความพร้อมนักเตะเกมนี้บาดเจ็บ 4 ราย คาดว่าน่าจะจัดชุดที่เอาชนะคริสตัลพาเลซลงบู๊ก่อน มองแล้วศักยภาพนักเตะลิเวอร์พูล ดูเหนือกว่าเยอะ น่าจะดีพอที่จะเก็บชัยในบ้านได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาด ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ